สวัสดีครับ วันนี้พรานเกมไปเอาย้ายต่อมาไว้ข้างบ้าน เดี๋ยวก็ไปเบิ่งตอนที่เอามาไว้กันนะครับ
ครับ ฮังต่อ มื้อนี้มาย้ายฮังต่อ ย้ายบ้าน
เป็นฮังต่อหัวเสือ มับเขาให้ โอ้ อุดรูแล้ว ยังไง เอามือ อย่าเอามือออกแม่
เอ้า ก็เป็นหยัง
ตัดเลย ตัดเลย ถื
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
โอ้ย
เฮ็ดแฮง
โอ้ย จอน จอน เอาสำลีมาอีก
เอามือปิดก่อน
บ่ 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 มัน เอ้ย นั่น
เอาน้ำมันบ่
บ่ บ่ มันหลีอยู่อันนี้ซื่อ
ออกแล้วบ่
เออ บีบเด้อ ใช่
ใส่เอามือเปล่าบีบเลย
โอ้ อยู่เหล้ากับมือบีบได้ล่ะ นี่ครับ
ตายหมด
แม่น
ตายอ่ะ บ่ตายอ่ะ บินนี่นอนเต็ม กูตายเบิด
เดี๋ยวก็คืน เดี๋ยวก็คืน
มันตายเบิด